เราพร้อมยืนเคียงข้างผู้บริสุทธิ์ และจะไม่หยุดช่วยเหลือเพื่อความยุติธรรม
ศิระ ผมอยากให้คุณคัดเลือกคดีที่ผู้เสียหายหรือจำเลยได้รับความเดือดร้อน และสมควรได้รับเงินเยียวยาอย่างเร่งด่วน
ติดคุกฟรีเกือบปี
เฮ้ยศิระ รีบไปไหนวะ
ไปลงพื้นที่
ลงพื้นที่เหรอคะ ฝนขอไปด้วยได้ไหมคะ คือฝนตั้งใจว่าถ้าฝนได้เข้ามาทำงานที่นี่ฝนอยากลงพื้นที่มากๆเลยอะค่ะ ฝนอยากมีส่วนช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆนะคะ
<laughs> น้องเขาชื่อฝนเพิ่งมาทำงานที่นี่ ตอนนี้ฉันให้เป็นประสานงานให้ฝ่ายเรา ถ้าแกมีอะไรให้น้องช่วยเนี่ยก็ บอกน้องได้เลย
ฝนขับรถได้นะคะ
จะไปก็ตามมา ขอบคุณครับ ทางเราได้รับคำร้องของคุณแล้วนะครับ เราจึงอยากจะรบกวนให้คุณช่วยเล่าเรื่องให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คืนนั้น
ได้มาเท่าไหร่วะ ฮะ กูถามว่ามึงได้เท่าไหร่
ปล่อยฉัน
ฮะกูถามมึงได้เท่าไหร่
ปล่อยสิพี่
ตังมา มา
เฮ้ยไม่มีหรอกเงินน่ะ
มาเท่าไหร่มึงหวงกูเหรอฮะมึงเหนียวกูเหรอ
ฉันบอกว่าไม่มีอ่ะไม่มีเอา
กูหัวมึงนะเนี่ยอีนี่
ยายค่ะ
นี่
ก็บอกว่าไม่มีไง
นี่นี่ไงนี่ไง
เอาของฉันคืนมา
อย่า
เอาของฉันคืนมาปล่อยสิ
มึงจะงกทำไมที่กูเป็นผัวมึงนะเนี่ย
เอาเงินฉันคืนมาสิ
เงินมึงกับเงินกูก็เหมือนกันแล้ววะฮะ
เฮ้ยพ่อทำอะไรแม่วะเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยทำอะไร
เงินฉันน่ะ
มึงออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงอีกตัวหนึ่งกูขอเงินมึงไม่เคยให้กูเลย
แล้วทำไมต้องให้วะฮะวันๆเนี่ยกินแต่เหล้าหาแต่เรื่องเคยคิดจะหาเงินเข้าบ้านบ้างไหม
นี่มึงด่ากูเหรอฮะมึงด่ากูเหรอฮะมึงด่ากู
อย่าอย่าอย่าทำลูกนะพี่
ฮะ อย่าเตือน
เอ้า โอ้ย แม่
อืม แม่ เป็นไรเปล่า
มันจะเป็นไรเป็นสบอยฮะไอ้สบอย
โอ๊ย อืมอืม
ทำไม
เฮ้ย
ฮะฮะ
เฮ้ย
ฮะ
แม่เป็นไรเปล่า
มึงจะต่อยกูเหรอมึงจะต่อยกูเหรอฮะมึง มึง
เฮ้ย
จะต่อยกูใช่ไหม
พ่อ
ฮะ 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 อะไร เสือก มึงจะต่อยกูเหรอ ฮะ มึงจะต่อยกูเหรอ ฮะ มึงจะต่อยกูฮะ สู้กูเลย สู้กูสู้กูเหรอสู้กูเหรอ
เฮ้ย ผมกลายเป็นฆาตกรทันที เพราะไม่มีใครเห็นว่าปืนมันลั่น ผมติดคุกอยู่เกือบปีครับ ต้องสู้คดีอย่างหนัก กว่าจะพ้นผิดออกมาได้
ขอโทษนะคะ ตอนที่คุณอยู่ในคุก ครอบครัวของคุณลำบากมากไหมคะ
ลำบากสิคุณ ฉันเองก็ไม่ค่อยสบาย ออกไปขายของเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เนี่ย หลานฉันก็เพิ่งคลอด
ช่วงนั้นผมเครียดมากครับ เกือบจะคิดสั้นอยู่หลายครั้ง แต่ก็คิดได้ว่ามีครอบครัวที่ต้องดูแล ก็เลยพยายามสู้จนออกมาได้เนี่ยแหละครับ
ขออนุญาตค่ะหัวหน้า หัวหน้าคะ เอกสารอนุมัติคดีของภูมิค่ะ ดีใจแทนคุณภูมิจริงๆนะคะ
งั้นผมฝากคุณให้ประสานงานต่อ แจ้งให้คุณภูมิทราบ และนัดหมายเข้ามาทำเรื่องต่อด้วยนะ
ได้เลยค่ะ หัวหน้าคะ เคสต่อไปฝนขอช่วยอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
คดีปืนลั่น แพะหรือจำเลยในคดีอาญาที่ศาลยกฟ้องว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ได้รับการเยียวยาเป็นเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท
หัวหน้าคะ หัวหน้ารอฝนด้วยค่ะ คดีที่หัวหน้ากำลังจะไปลงพื้นที่ คือคดีเดียวกันกับที่ฝนกำลังจะนำเสนอค่ะ ฝนทำการบ้านมาอย่างดีแล้วค่ะ คดีฆาตกรรมต่อเนื่องศพที่หกทายาทเป็นบุตรชายชื่อนายอธิวราคงพันธ์หรืออาร์ต นี่ค่ะหัวหน้า อ่านไปในรถนะคะ แล้วก็ขอโทษค่ะ เดี๋ยวฝนขับรถให้ค่ะ
เรามาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับ เราอยากรบกวนให้คุณอาร์ตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
พ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมเป็นเด็ก ผมอยู่กับพ่อที่กรุงเทพ ส่วนแม่อยู่ขอนแก่น แม่รู้จักมันผ่าน เฟซบุ๊ก
บัว เฮ็ดหยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แชทคุยผู้บ่าวติ
<laughs> ฉันคุยกับแฟนฉันน่ะเดี๋ยวเขาจะมารับ
ฮะ บัวมีแฟนแล้วติ
<laughs> จ้ะ
โอ้ยมีได้เหิงคือบ่เว้าสู่ฟังเว้าสู่ฟังวิได้มาได้ใส่พ่อกันได้จั่งใด
คบกับเขาได้สองเดือนแล้วเขาเป็นทนาย
เป็นทนายเลยติ
อืม
รอบ่ใส่เบิ่งดิ เอ้าคือเป็นรูปผู้หญิง เอาบ่มีรูปอื่นแต่มีแต่รูปผู้หญิงแหม
เขาก็อย่างนี้แหละเขาไม่ชอบอวดแต่เดี๋ยวเขาจะมารับเดี๋ยวก็เห็นตัวจริงเอง
อ๋อจ้ะ
อุ๊ยมารับแล้ว พี่พงษ์ นี่แฟนฉันพี่พงษ์นี่ฟ้า
สวัสดีจ้า
ไปก่อนนะ
จ้า เป็นทนายเลยติ
คบกันได้สองเดือน มันก็ย้ายเข้ามาอยู่กับแม่
พี่พงษ์
บัวกลับมาแล้วเหรอ อ่ะ ทานน้ำเย็นๆไหมจ๊ะ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
อ่ะแช่น้ำอุ่น
อุ้ย
อ่าทำงานมาทั้งวัน อ่า ดีไหม
ดีค่ะ ขอบคุณมาก
อ่า บัวหิวหรือยังจ๊ะเนี่ยพี่ทำของอร่อยๆที่บัวชอบทั้งนั้นเลยนะมามากิน
โอ้ยพี่พงษ์ ไม่เคยมีใครดีกับบัวอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
อ๋อ พี่อะรักบัว อะไรที่ทำให้บัวมีความสุขพี่ก็จะทำจ้ะ อ่า
ตอนนั้นใครๆก็เตือนแม่ แต่แม่ก็ไม่ฟังใครเลย แม่รักมันแบบหัวปักหัวปั๊ม
แต่งงาน ใช่อาทิตย์หน้าเขาจะมาสู่ขอ
โอ้ย โอ้ยไอ้บัว เองเรารู้จักเขาไม่ได้นานเลยนะแล้วเองจะแต่งงานเขาได้ไง
เขารักฉันแน่ๆนี่เขาจะเอาทองหนึ่งบาทเงินอีกสี่หมื่นแล้วก็รถอีกหนึ่งคันมาสู่ขอฉันนะ
บัว กับข้าวเสร็จแล้วมากินกัน
จ้า ฉันไปก่อนนะ
ป่ะ
แต่แม่มีความรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาไอ้ผู้ชายคนนี้จังเลยนะเหมือนจะเคยเห็น แต่นึกยังไงแม่ก็นึกไม่ออกอะ
แต่ก่อนสู่ขอไม่กี่วัน มันมีท่าทีเปลี่ยนไป
พี่พงษ์จะไปไหนอะ
ไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนอีกแล้วเหรอเพื่อนคนไหนฉันจะไปด้วย
อย่ามายุ่ง
ฉันไม่ให้พี่ไปอะถ้าพี่ไปฉันจะไปด้วย พี่พงษ์
อย่าให้กูหมดความอดทนกับมึงนะ
ไปไหนมาทั้งคืนโทรไปทำไมไม่รับ ฉันถามไม่ได้ยินหรือไงไปไหนมาฉันรอทั้งคืนนะรู้ไหม
แล้วใครบอกให้รอฮะ หยุดโวยวายได้แล้วรำคาญเว้ย
ไม่ได้ดิก็วันนี้พี่บอกว่าพี่จะขอฉันแต่งงานไงก็พี่สัญญาไว้แล้วว่าไหนอะ
เฮ้ย ทวงอยู่ได้โวยวายอยู่ได้เงียบ
เงียบก็ได้แอบเงียบช่วยด้วย
เสียงอีบัวมันร้อง อีบัวมันเป็นไรอะไปดูสิลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วยไปฉันไปไป ช่วยด้วยไป
อีบัว
อีบัว
อีบัวเป็นไรอีบัว อีบัว
เปิดประตูได้ไหมอีบัว อีบัวอีบัว อีบัวเปิดประตู
บัวยังไม่ตื่น มีอะไรค่อยกลับมาตอนที่บัวตื่นแล้วกัน
แม่ หนูว่าหนูนึกออกแล้วแม่ นี่ไงแม่ ฆาตกรต่อเนื่อง
เออ ไอ้นี่แหละ อีบัว อีบัว บัว บัวเปิดประตูดิบัว
พี่บัว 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 พี่บัว
บัว
บัวอยู่นี่มั้งบัว พี่บัว พี่บัวอยู่ไหนอะ พี่บัว พี่บัว
มาเจอไหมลูก
ไม่เจอเลยแม่ บัวอยู่ไหนไม่รู้อะ
บัว บัวมันอยู่ไหนอะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองอีบัวมันด้วยเถิด บัว ไม่ ไม่ บัว ไม่ไม่มาช่วยแม่หน่อยลูกอีบัว อีบัว
คดีฆาตกรต่อเนื่อง เหยื่ออาชญากรรมหรือผู้เสียหายในคดีอาญาที่ถูกฆ่าตายทายาทได้รับการเยียวยาเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท
แป๋วเอ้ย
ยาย
แป๋วไปไหนเนี่ย
ยายให้ผมช่วยไหม
แป๋ว
แม่แม่แม่ฉันบอกแล้วไงว่าให้ยืนรอเฉยๆอย่าไปไหนอ่ะ
เออนี่จะไปไหนกันครับ
คือจะไปเยี่ยมสามีที่โรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะ
งั้นให้ผมไปส่งไหม ไม่ทราบว่าสามีพี่ป่วยเป็นอะไรเหรอครับ
คือเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาลนะคะยืนขายไก่ย่างอยู่ดีๆก็โดนวัยรุ่นไล่ฟันเย็บไปเจ็ดสิบเข็ม
ฮัลโหลฝน
ค่ะหัวหน้า
เคสที่คุณหาข้อมูลเพื่อลงพื้นที่เนี่ยใช่คดีพ่อค้าไก่ปิ้งโดนวัยรุ่นฟันใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ผู้เสียหายยังอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็จะออกจากโรงพยาบาลในอีกสองวันค่ะฝนนัดกับทางผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วแล้วก็แผนการลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เย็บไปเจ็ดสิบเข็มครับ หมอบอกว่าเอ็นนิ้วขาดไปสี่นิ้ว ไม่รู้ว่าจะกลับมาใช้การได้หรือเปล่า
ทำไมพวกวัยรุ่นต้องทำร้ายคุณขนาดนี้ด้วยครับ เคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนไหม
ไม่ครับ ผมไม่รู้จักพวกมันเลยผมสาบานได้
แล้วพอจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ภายในวันนั้นให้ผมฟังได้ไหมครับว่าวันนั้นอะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
วันนั้นผมก็ขายไก่ปกติ ตืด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 
บ้า
มันมีวัยรุ่นขับรถผ่านมา แล้วมันมองหน้าผม ผมก็เลยสงสัยว่ามันมองหน้าผมทำไม แล้วมันก็จอดรถ แล้วก็พุ่งตรงเข้ามาหาผม
กวนตีนเหรอ โอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย
ช่วยด้วย พี่ ช่วยด้วย
พวกมันวิ่งตามผมมา กะจะฟันแล้วก็ทืบต่อ ผมคิดว่าผมไม่รอดแน่ๆแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ผมจำได้แค่ว่า ผมหลบเข้าไปอยู่ในหลืบนั้น แล้วผมก็ไม่ไหว
พี่ก็พยายามโทรหาตำรวจ แล้วสักพัก พวกมันก็เดินกลับออกมา
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
พี่ตั้ม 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 พี่ตั้มอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ อดทนไว้นะพี่
ผมจำได้เลยว่า ตอนนั้นผมเจ็บจนจะตาย
โชคดีแล้วนะครับที่คุณปลอดภัย แล้วคดีไปถึงไหนแล้วครับ
ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย มันยังโทรมาอีกนะครับ ว่าจะให้ผมไปถอนฟ้อง แลกกับจะจ่ายค่าเสียหายให้ ผมเรียกกันไปห้าแสน มันบอกไม่มี มีห้าหมื่น และจะผ่อนจ่ายเดือนละหมื่น ผมไม่ยอมหรอกครับ คุณคิดดูนะครับ ผมเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วถ้ามือผมไม่สามารถกลับมาใช้การได้เหมือนเดิม ใครจะดูแลแม่ผมที่ตาบอด แล้วก็เมียผมอีก
พวกมันยังโพสต์เฟซบุ๊กอีกด้วยนะคะ ว่าน่าจะโดนหนักกว่านี้ เราก็กลัวค่ะ ว่ามันจะกลับมาทำอะไรเราอีก ก็เลย มาขออยู่กับพี่สาวที่นี่แหละค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะ ยังไงตำรวจต้องจับคนร้ายมารับโทษตามกฎหมายได้แน่นอนค่ะ
ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ว่าทางรัฐ มีการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายแบบนี้
รัฐไม่มีทางทอดทิ้งประชาชนที่เดือดร้อนหรอกครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณคุณทั้งสองมากเลยนะคะ
เคสของคุณตั้มได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ
รับทราบครับ
ขอบคุณหัวหน้ามากนะคะ ที่ให้โอกาสฝนได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพวกเขา
แต่จะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเคสพวกนี้ให้เราได้ช่วยเลย เพราะนั่นหมายถึง สังคมของเราอ่ะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น
รับทราบค่ะ <laughs>
คดีโจรุมฟัน เหยื่ออาชญากรรมหรือผู้เสียหายในคดีอาญาที่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสได้รับการเยียวยาเป็นเงิน ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ยังมีประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกมากมายที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม ถูกทำร้ายถึงแก่ชีวิตและร่างกายทั้งที่ตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง และยังมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยที่รอคอยความหวังจากรัฐให้เข้ามาช่วยเหลือเพราะต้องตกเป็นแพะติดคุกขาดอิสรภาพ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องทนทุกข์ทรมานสิ้นหวัง หมดหวังจากการที่ตกเป็นเหยื่อหรือตกเป็นแพะซึ่งตนไม่ได้เป็นผู้ก่อให้เกิดขึ้น เป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องช่วยเหลือเยียวยาเพื่อบรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ให้เข้าถึงความยุติธรรมอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน เราจะไม่หยุดช่วยเหลือประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อเพื่อคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ด้วยหัวใจในการผดุงความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยตลอดไป สอบถามช่องทางการบริการหรือข้อมูลเพิ่มได้ที่ส่วนกลางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม ส่วนภูมิภาคสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศหรือสายด่วนยุติธรรมโทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราพร้อมยืนเคียงข้างผู้บริสุทธิ์และจะไม่หยุดช่วยเหลือเพื่อความยุติธรรม